หลายคนคิดว่าความตายคือเส้นชัยของความทุกข์ เหมือนปิดสวิตช์ห้องที่มืดแล้วแสงจะส่องเอง บางคนพึมพำในใจกับวันที่เหนื่อยล้า ถ้าไม่มีชีวิตนี้ทุกข์ก็คงหมดไป แต่เราลองหยุดแล้วหายใจเข้าลึกๆ และถามตัวเองให้ชัดอีกครั้ง ว่าความตายคือการดับทุกข์ หรือเป็นเพียงประตูหมุนที่พาเราเดินกลับเข้าวัฏแบบเดิม ในทางธรรมทุกข์ไม่ใช่ศัตรูและความตายก็ไม่ใช่ฮีโร่ ทุกข์คือครูผู้ชี้ให้เห็นโครงสร้างของชีวิต ความตายคือความจริงข้อหนึ่งในสามัญลักษณะ นั่นคืออนิจจัง ความไม่เที่ยง ทุกอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปตามเหตุปัจจัย ไม่มีสิ่งใดหลุดพ้นจากกฎนี้แม้กระทั่งความคิดว่าตายแล้วจะพ้นทุกข์ก็ยังไม่เที่ยง เพราะมันอาศัยความไม่รู้อวิชชาและความอยากให้ทุกข์หายไปโดยไม่ดูเหตุที่ทำให้ทุกข์เกิด ธรรมะจึงชวนเราเปลี่ยนมุมมอง ทุกข์ไม่ได้มาจากการมีชีวิตโดยตัวมันเอง แต่เกิดจากความยึดมั่นถือมั่นที่มีต่อชีวิตและสิ่งต่างๆ ความตายไม่ได้ทำหน้าที่ดับเหตุแห่งทุกข์ มันเพียงทำหน้าที่เปลี่ยนฉากตามแรงกรรมและเจตนาของเรา หากยังมีเหตุทุกข์ย่อมมีผล หากยังมีเชื้อไฟ ไฟย่อมลุกต่อไป การดับไฟที่แท้จริงไม่ใช่การทุบตะเกียง แต่คือการรู้จักเชื้อเพลิง ลมและวิธีปล่อยให้ไฟสงบเองตามธรรมชาติ เมื่อเข้าใจเช่นนี้เราจะเริ่มเห็นว่า ทางสู่การพ้นทุกข์ไม่ได้อยู่ปลายหลุมฝังศพ แต่อยู่ในปัจจุบันขณะที่เราฝึกใจให้รู้เห็นและวาง ในวันนี้ผมจะพาทุกท่านกลับมาอยู่กับความจริงอย่างอ่อนโยนและเป็นระบบ ผ่านสี่หัวข้อหลักเพื่อให้เราเห็นชัดว่าตายแล้วจะพ้นทุกข์จริงหรือ และที่สำคัญกว่านั้น วันนี้เราจะทำอย่างไรให้ใจข้ามพ้นทุกข์ได้จริง หนึ่ง ความเข้าใจผิดเรื่องความตาย ความตายคือการจบทุกข์ หรือแค่ปิดฉากชั่วคราว ความเชื่อว่าตายแล้วทุกข์จบมักเกิดจากความเหนื่อยล้ากับปัญหาชีวิต และจากการมองทุกข์เป็นวัตถุที่ยกออกได้เหมือนยกก้อนหิน แต่ในธรรมะทุกข์คือสภาพธรรมที่อาศัยเหตุปัจจัย เมื่อยังมีเหตุ อวิชชา ตัณหา อุปาทาน ผลแห่งทุกข์ย่อมตามมา ไม่ใช่ด้วยคำสาปแต่ด้วยกฎเหตุปัจจัย ดังนั้นความตายจึงไม่ใช่การทำลายเหตุ หากแต่เป็นการเปลี่ยนเวทีที่ผลจะไปปรากฏ บางคนอยากให้ทุกข์หายไปด้วยการหนีจากสิ่งเร้า แต่ลืมว่าผู้ยึดติดคือใจของเราเอง ถ้าใจยังยึดการย้ายสถานที่หรือย้ายภพ ก็เหมือนย้ายกระถางต้นไม้แต่รากเดิมยังอยู่ ทุกที่ควรวางไม่ใช่ชีวิต แต่คือความเห็นผิดต่อชีวิต วิธีวางจึงไม่ใช่ยุติชีวิต แต่คือยุติอวิชชาความไม่รู้ด้วยปัญญา เปรียบเทียบให้เห็นภาพ เปลวไฟคือความทุกข์ที่สัมผัสได้ เชื้อไฟคือตัณหา อยากได้อยากไม่มีอยากเป็นอยากไม่เป็น ความมืดที่ทำให้ไขว้เข คืออวิชชาความไม่รู้ ถ้าเราดับไฟด้วยการทุบตะเกียง ไฟอาจดับที่ตะเกียงนี้ แต่หากเชื้อกองไว้ทั่วไป ไฟมีโอกาสลุกอีก การดับไฟด้วยปัญญา คือการเห็นเชื้อไฟตามจริง และไม่เติมเชื้อด้วยอุปาทาน ต่อมาคือการเข้าใจนิพพานผิด คิดว่าเป็นสภาวะไร้ตัวตนหลังตาย นิพพานมิใช่ดินแดนลึกลับหลังความตาย หากแต่เป็นความดับเย็นของกิเลสในปัจจุบันขณะ จึงพบได้ขณะที่ยังหายใจอยู่ เมื่อเหตุแห่งทุกข์ดับ ผลแห่งทุกข์ย่อมดับ นี่คือเหตุผลเรียบง่าย ไม่พึ่งเวลา ไม่ต้องรอให้ตายก่อน ความตายไม่ใช่ยาวิเศษหากยังมีเหตุแห่งทุกข์อยู่ ผลแห่งทุกข์ย่อมตามมา การพ้นทุกข์จึงเป็นเรื่องของการรู้เหตุและดับเหตุ มิใช่การตัดตอนผล เมื่อมุมมองเปลี่ยน แรงใจจะกลับมาอยู่กับสิ่งที่ทำได้ตรงนี้ เดี๋ยวนี้ สอง ความทุกข์ตามหลักอริยสัจสี่ ทำไมต้องกลับมาที่อริยสัจสี่ พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมครั้งแรกที่ป่าอิสิปตนะ มฤคทายวัน ด้วยการประกาศอริยสัจสี่ ซึ่งถือเป็นหัวใจทั้งหมดของพระพุทธศาสนา ท่านไม่ได้ตรัสเรื่องเทพเรื่องโลกหน้า เรื่องความตายลึกลับเป็นอันดับแรก แต่ตัดถึงความจริงเรียบง่ายที่ทุกคนสัมผัสได้คือความทุกข์ เพราะการเข้าใจความทุกข์ผิดคือรากฐานของความหลงผิดทั้งหลาย หลายคนจึงหันไปหาความตายเพื่อหนีทุกข์ ทั้งที่จริงๆแล้วไม่เคยรู้จักทุกข์ตามที่มันเป็นเลย อริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐสี่ประการได้แก่ ทุกข์สิ่งที่ควรกำหนดรู้ สมุทัยเหตุแห่งทุกข์สิ่งที่ควรละ นิโรธความดับทุกข์สิ่งที่ควรทำให้แจ้ง มรรคทางดับทุกข์สิ่งที่ควรเจริญ ถ้าไม่เข้าใจสี่ข้อนี้ ก็เหมือนคนไข้ที่ไม่รู้ว่าเจ็บเพราะอะไร และเลือกแก้ปัญหาด้วยการหนีออกจากโรงพยาบาล แต่ความป่วยยังตามติดไปอยู่ดี เรามาเริ่มความจริงข้อแรกกันเลยนั่นคือทุกข์ ความจริงที่ต้องกำหนดรู้ คำว่าทุกข์ในพระไตรปิฎก ไม่ได้หมายถึงความเจ็บปวดทางกายเท่านั้น แต่หมายถึงสภาพที่ถูกบีบคั้นกดดันไม่อาจควบคุมได้ ความทุกข์ประจำชีวิตคือเกิดแก่เจ็บตาย พลัดพรากจากสิ่งที่รัก ประสบกับสิ่งไม่เป็นที่รัก ปรารถนาสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้น และความทุกข์ที่ลึกซึ้งกว่าคือความไม่เที่ยงของสังขารทั้งปวง ทำให้สิ่งที่เรายึดว่าเป็นตัวตนหรือของฉันถูกสั่นคลอนเสมอ ดังนั้นจะเห็นว่าทุกข์ไม่ได้เกิดจากการมีชีวิตเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากการที่เราไม่ยอมรับความจริงของชีวิต เราอยากให้สิ่งไม่เที่ยงเป็นเที่ยง อยากให้สิ่งไม่แน่นอนเป็นแน่นอน อยากให้สิ่งที่ไม่อยู่ในอำนาจเราอยู่ในอำนาจเรา นี่แหละคือความทุกข์ที่แท้จริง ความจริงข้อที่สองคือสมุทัย เหตุแห่งทุกข์อยู่ที่ใจไม่ใช่ที่ชีวิต พระพุทธเจ้าตรัสชัดว่าตัณหาความทะยานอยาก ความดิ้นรนอยากได้ อยากเป็น อยากไม่เป็นคือเหตุแท้ของทุกข์ ซึ่งประกอบไปด้วย กามตัณหาอยากได้สิ่งที่น่าพอใจ ภวตัณหาอยากเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ วิภวตัณหาอยากไม่เป็นอยากหายไปอยากสูญไป เราจะสังเกตได้ว่าความอยากตายเพื่อพ้นทุกข์ จัดอยู่ในวิภวตัณหาคือความอยากไม่ให้มีอยากสูญไป แต่ตัณหาทุกประเภทไม่เคยพาเราพ้นทุกข์ได้ เพราะตัณหาเป็นเชื้อไฟของวัฏฏะ เมื่อยังมีตัณหาอยู่ จิตก็ยังยึดยังดิ้นรน และยังปรุงแต่งภพชาติใหม่ ดังนั้นความตายจึงไม่ดับตัณหา มีเพียงปัญญาที่รู้แจ้งตัณหาและปล่อยวางได้เท่านั้น ที่จะตัดเหตุแห่งทุกข์ได้จริง ความจริงข้อที่สามคือนิโรธ ความดับทุกข์ที่แท้จริง นิโรธไม่ใช่ความตาย แต่คือความดับของตัณหา เมื่อเหตุดับผลก็ย่อมดับตามธรรมชาติ นิโรธคือภาวะใจที่เย็น เป็นอิสระจากความดิ้นรน เป็นสภาวะที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่ไม่ถูกกิเลสครอบงำ เป็นความสุขที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าสุขอย่างยิ่งที่ผู้ไม่เคยสัมผัสไม่อาจเข้าใจได้ เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องรอความตายเพื่อพบความดับทุกข์ เราสามารถสัมผัสนิโรธได้ในชีวิตนี้ เวลาที่เรารู้เท่าทันตัณหาแล้วไม่ตามมันไป ความสงบชั่วขณะนั้นก็คือนิโรธเล็กๆในปัจจุบัน และความจริงข้อที่สี่คือมรรค ทางแห่งการดับทุกข์ พระพุทธเจ้ามิได้หยุดที่การบอกว่ามีทุกข์และเหตุแห่งทุกข์ แต่ทรงเปิดเส้นทางที่เดินได้จริงคืออริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งประกอบด้วย สัมมาทิฏฐิเห็นถูก สัมมาสังกัปปะดำริถูก สัมมาวาจาเจรจาถูก สัมมากัมมันตะการงานถูก สัมมาอาชีวะอาชีพถูก สัมมาวายามะความเพียรถูก สัมมาสติสติถูก สัมมาสมาธิสมาธิถูก นี่คือเส้นทางปฏิบัติที่ค่อยๆทำให้ตัณหาลดลงจนดับไปในที่สุด และเมื่อเรากลับมามองที่คำถามหลัก ตายแล้วจะพ้นทุกข์จริงหรือ เมื่อมองผ่านอริยสัจสี่คำตอบชัดเจนว่า ความตายไม่ใช่การดับทุกข์ เพราะความตายไม่สามารถดับตัณหาและอวิชชาได้ การรู้แจ้งอริยสัจเท่านั้น ที่พาไปสู่ความดับทุกข์ได้จริง ทุกข์เกิดจากตัณหา ไม่ได้เกิดจากการมีชีวิต ดังนั้นแม้ยังมีชีวิต แต่หากดับตัณหาได้ ชีวิตนี้ก็พ้นทุกข์ได้เช่นกัน อริยสัจสี่คือกระจกเงาที่ทำให้เราเห็นว่า ความตายไม่ใช่คำตอบ แต่ความจริงเรื่องทุกข์เหตุแห่งทุกข์ ความดับทุกข์ ทางดับทุกข์ ต่างหากคือคำตอบที่แท้จริง การเข้าใจอริยสัจสี่จึงเป็นการพลิกทิศทางชีวิตใหม่ จากการหนีทุกข์ด้วยความตายไปสู่การดับทุกข์ด้วยปัญญา สาม การดับทุกข์ที่แท้จริง การพ้นทุกข์ต้องมาจากการปฏิบัติตามมรรค ไม่ใช่การหนีไปสู่ความตาย ความหลุดพ้นมีเพียงในนิพพาน ไม่ใช่ในความตายธรรมดา ความเข้าใจผิดของคนทั่วไป คิดว่าความตายคือการหลุดพ้น เมื่อกล่าวถึงความทุกข์ในชีวิต หลายคนอาจคิดว่าถ้าตายไปก็คงจบแล้ว คงไม่มีความทุกข์อีก ความคิดนี้ดูเหมือนจะให้ความรู้สึกสบายใจชั่วขณะ เหมือนการปิดสวิตช์ปัญหาทั้งหมดในชีวิต แต่แท้จริงแล้วนี่คือความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนจากหลักธรรมอันลึกซึ้งของพระพุทธเจ้า ความตายไม่ใช่การดับทุกข์ หากแต่เป็นเพียงการเปลี่ยนผ่านของขันธ์หรือรูปนาม จากภพหนึ่งไปสู่อีกภพหนึ่ง ชีวิตมิได้จบสิ้นเพียงเพราะร่างกายแตกสลาย แต่ยังคงมีกระแสแห่งวิญญาณที่ถูกขับเคลื่อนด้วยกิเลส ตัณหาและกรรม นั่นเองคือเชื้อไฟที่ต่ออายุแห่งทุกข์ไปสู่ภพใหม่ เพราะฉะนั้นความตายธรรมดา ไม่ใช่ความพ้นทุกข์ แต่คือการต่อสัญญาใหม่กับความทุกข์ในวัฏสงสาร การดับทุกข์ต้องมาจากเหตุแห่งทุกข์ พระพุทธเจ้าตรัสชัดว่าอริยสัจสี่คือหนทางสู่การพ้นทุกข์ และในนั้นสิ่งสำคัญคือการเข้าใจว่า ทุกข์มีจริง ทุกข์มีเหตุ ทุกข์ดับได้ มีหนทางสู่ความดับทุกข์ หากทุกข์มีเหตุ การดับทุกข์ก็ต้องดับที่เหตุ หาใช่ดับที่ผล การหนีเข้าสู่ความตายก็ไม่ต่างอะไรกับการปิดตาไม่มองปัญหา เพราะแม้เราจะดับผลที่ปรากฏในชีวิตชั่วคราว แต่รากเหง้าของปัญหาคือตัณหายังคงอยู่ และมันจะผลักดันให้เกิดการเวียนว่ายตายเกิดอย่างไม่รู้จบ ดังนั้นหากไม่ดับตัณหาการตายก็ไม่ใช่คำตอบ แต่ถ้าดับตัณหาได้ ไม่ว่ามีชีวิตอยู่หรือตายไป ก็ไม่ต้องกลับมาเวียนทุกข์อีก และมรรคคือเส้นทางแห่งการดับทุกข์แท้จริง พระพุทธเจ้ามิได้สอนให้หนีจากชีวิต แต่สอนให้ใช้ชีวิตนี้เองเป็นพื้นที่แห่งการปฏิบัติ เพื่อตัดรากเหง้าของความทุกข์ที่แท้จริง และหนทางนั้นคือมรรคมีองค์แปดได้แก่ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ ความเห็นถูก รู้ว่าทุกข์เกิดเพราะเหตุไม่ใช่เพราะตัวตนหรือโชคชะตา สอง สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ คิดเพื่อการปล่อยวาง มิใช่คิดเพื่อยึดติด สาม สัมมาวาจาการพูดชอบ ไม่สร้างกรรมทางคำพูดที่ทำร้ายตนและผู้อื่น สี่ สัมมากัมมันตะ การกระทำชอบ ประพฤติที่เป็นกุศล ห้า สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพชอบ ไม่ทำงานที่เบียดเบียน หก สัมมาวายามะ ความเพียรชอบ เพียรละความชั่ว เพียรทำความดี เจ็ด สัมมาสติการระลึกชอบ รู้เท่าทันกายเวทนา จิต ธรรม แปด สัมมาสมาธิ สมาธิชอบ จิตตั้งมั่นเป็นเอกัคคตา อันเป็นฐานแห่งปัญญา หนทางนี้คือสะพานเชื่อมจากความทุกข์ ไปสู่ความดับทุกข์อย่างแท้จริง ไม่ใช่การหลีกหนีไปสู่ความว่างเปล่าของความตาย ความดับทุกข์แท้จริงมีเพียงในนิพพาน พระพุทธเจ้าตรัสว่า นิพพานคือเป้าหมายสูงสุดเป็นการดับสนิทแห่งกิเลส ตัณหาและอาสวะทั้งหลาย เมื่อเชื้อไฟแห่งตัณหาถูกดับ ความเกิด ความแก่ ความเจ็บ และความตายจึงสิ้นสุดไปเอง นิพพานไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่คือความสงบเย็นอย่างแท้จริง นิพพานไม่ใช่ความตาย แต่เป็นการอยู่เหนือความเกิดและความตาย นิพพานไม่ใช่ความสูญสิ้น แต่คือการพ้นจากพันธนาการแห่งวัฏฏะ เพราะฉะนั้นแม้ร่างกายนี้ยังดำรงอยู่ แต่หากใจได้เข้าถึงนิพพานแล้ว ชีวิตก็พ้นจากความทุกข์ทั้งปวงได้โดยแท้ ตัวอย่างการดับทุกข์ในชีวิตปัจจุบัน มีผู้คนจำนวนไม่น้อยที่ประสบทุกข์รุนแรงในชีวิต เช่น สูญเสียคนรัก ถูกทรยศ ถูกปฏิเสธ หรือประสบความล้มเหลวใหญ่หลวง หลายคนจึงอยากหนีด้วยความตาย แต่หากหันมาศึกษาธรรม จะเห็นว่าทุกข์นั้นไม่ใช่ศัตรูแต่คือครู ทุกข์สอนให้เรารู้จักสาเหตุของมัน ทุกข์เปิดประตูให้เราพิจารณาใจตนเอง ทุกข์บีบให้เราค้นหาหนทางพ้นทุกข์อย่างแท้จริง และหากเราปฏิบัติตามมรรคอย่างจริงจัง จะเห็นความจริงว่าแม้ยังไม่ถึงนิพพาน แต่จิตใจก็สงบเย็นได้ในปัจจุบันขณะ ทุกข์จึงกลายเป็นหนทางไม่ใช่กับดัก การดับทุกข์ที่แท้จริงมิใช่ความตาย แต่คือการดับเหตุแห่งทุกข์ ความตายเพียงทำให้ร่างกายแตกสลาย แต่ไม่ได้ทำให้ตัณหาหมดสิ้น ตราบใดที่ตัณหายังมีอยู่ทุกข์ก็ยังคงอยู่ เพราะฉะนั้นหนทางแห่งความหลุดพ้น จึงอยู่ที่การปฏิบัติตามมรรคมีองค์แปด อันนำไปสู่นิพพานอันสงบเย็น ไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก สี่. การใช้ชีวิตให้ไม่สูญเปล่า เมื่อเข้าใจว่าความตายไม่ใช่คำตอบ เราจึงควรใช้ชีวิตนี้เพื่อการปฏิบัติ การมีสติ สมาธิและปัญญาคือทางแห่งการหลุดพ้น เมื่อเรารู้ชัดแล้วว่าความตายไม่ใช่การดับทุกข์ ความเข้าใจเช่นนี้ย่อมนำมาซึ่งคำถามที่สำคัญว่า แล้วเราควรทำอย่างไรกับชีวิตที่ยังเหลืออยู่ เพราะตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ ตราบนั้นเราก็ยังอยู่ท่ามกลางความทุกข์สุข เวียนวนในโลกธรรม หากเรายังหลงคิดว่าตายแล้วจะพ้นทุกข์ เราก็จะใช้ชีวิตไปอย่างเรื่อยเปื่อย ไม่รู้ค่าของเวลาที่เหลืออยู่ แต่เมื่อเราตื่นรู้ว่าความตายเป็นเพียงการเปลี่ยนภพชาติ มิใช่ความสิ้นสุดของทุกข์ เราจึงต้องตั้งสติใหม่ว่า ชีวิตนี้ไม่ควรถูกใช้ไปอย่างสูญเปล่า เพราะชีวิตคือโอกาสอันล้ำค่า การได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้นหาใช่เรื่องบังเอิญหรือเรื่องง่ายดายไม่ พระพุทธเจ้าตรัสว่า การเกิดมาเป็นมนุษย์นั้นยากยิ่งกว่าเต่าตาบอดในมหาสมุทรที่จะโผล่ศีรษะขึ้นมา แล้วสอดเข้าไปในห่วงบ่วงที่ลอยอยู่เพียงเส้นเดียว หมายความว่ามนุษย์เป็นภพชาติที่มีค่ามาก เพราะเป็นภพที่สามารถฝึกฝน ปฏิบัติและเข้าถึงธรรมได้ ดังนั้นการใช้ชีวิตไปโดยไม่แสวงหาความเข้าใจในสัจธรรม ย่อมเป็นการประมาทเสมือนคนที่ถือเพชรไว้ในมือ แต่กลับเอามาเล่นเป็นก้อนกรวดธรรมดา เมื่อเข้าใจตรงนี้แล้ว เราควรถามตัวเองว่า เรากำลังใช้ชีวิตเพื่อหนีทุกข์ หรือเพื่อเรียนรู้และดับทุกข์อย่างแท้จริง เพราะการหนีทุกข์ไม่ใช่ทางออก แต่การเผชิญทุกข์ต่างหากคือหนทาง หลายคนพยายามหาทางลืมทุกข์ด้วยการเสพสิ่งต่างๆ ทั้งความบันเทิง สุรา การพนัน หรือแม้แต่การหมกมุ่นอยู่กับโลกดิจิทัล แต่เมื่อความสุขชั่วคราวนั้นจบลง ทุกข์ก็ย้อนกลับมาอีก และหนักหน่วงกว่าเดิม ความจริงแล้วการพ้นทุกข์ไม่ได้อยู่ที่การหนี แต่อยู่ที่การรู้เท่าทัน ทุกข์เปรียบเสมือนครูผู้ใหญ่ ผู้ที่จะสอนเราให้เห็นความจริงของโลก หากเราใช้ชีวิตด้วยการหนีทุกข์ เราก็เหมือนนักเรียนที่ไม่ยอมเข้าเรียน ย่อมไม่อาจจบหลักสูตรแห่งชีวิตได้ และการใช้สติในทุกขณะคือการเริ่มต้นสู่ความหลุดพ้น พระพุทธองค์ตรัสว่า สติคือทางสายตรงเพียงหนึ่งเดียวเพื่อความบริสุทธิ์ เพื่อความหลุดพ้น เพื่อความดับทุกข์ การมีสติไม่ได้หมายถึงเพียงการนั่งหลับตาภาวนาเท่านั้น แต่หมายถึงการระลึกรู้กายและใจอยู่เสมอ เมื่อเราโกรธรู้ว่าโกรธ เมื่อเราโลภรู้ว่าโลภ เมื่อเรากำลังทุกข์รู้ว่ากำลังทุกข์ การรู้เช่นนี้ไม่ใช่เพื่อกดข่มหรือปฏิเสธ แต่เพื่อเข้าใจและเห็นความจริงตามที่มันเป็น เมื่อเราฝึกเช่นนี้ไปบ่อยๆ ใจย่อมสงบลง ความยึดมั่นถือมั่นค่อยๆคลายออก นี่คือการใช้ชีวิตให้ไม่สูญเปล่า เพราะทุกลมหายใจกลายเป็นการฝึกฝนเพื่อหลุดพ้น และทางหลุดพ้นอันต่อมาคือสมาธิ พลังใจที่มั่นคงในการเผชิญโลก สมาธิไม่ใช่การหนีปัญหาแต่เป็นการทำให้ใจมั่นคงไม่หวั่นไหว สมาธิเปรียบเสมือนเสาเข็มที่ตอกลงไปในแผ่นดิน ยิ่งลึกยิ่งมั่นคง เมื่อลมพายุคือโลกธรรมพัดมา ใจก็ยังคงอยู่ไม่หวั่นไหว การฝึกสมาธิแม้เพียงวันละเล็กน้อย ย่อมเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับจิตใจ ให้ไม่จมอยู่กับความทุกข์ง่ายๆ เมื่อใจมั่นคงเราจึงมีพลังที่จะเดินต่อไปในทางแห่งปัญญา และทางหลุดพ้นอันสุดท้ายคือปัญญา ปัญญาในทางพระพุทธศาสนา ไม่ได้หมายถึงความรู้ในหนังสือหรือการท่องจำ แต่หมายถึงการเห็นแจ้งตามความเป็นจริง เห็นว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง ทุกสิ่งเป็นทุกข์และทุกสิ่งไม่ใช่ตัวตน เมื่อมีปัญญาเราจะไม่ยึดติดในสิ่งที่ไม่ควรยึด เราจะรู้จักวาง รู้จักปล่อยและรู้จักใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ไม่หลงไปกับความสุขชั่วคราว ไม่หวาดกลัวต่อความตาย เพราะเข้าใจแล้วว่าความตายมิใช่คำตอบ แต่ปัญญาเท่านั้นที่จะนำพาไปสู่ความหลุดพ้นอย่างแท้จริง ชีวิตเป็นโอกาสอันประเสริฐที่ควรใช้ไปเพื่อการฝึกฝน ไม่ใช่การหนีทุกข์หรือรอความตาย การมีสติ สมาธิและปัญญาคือหนทางที่แท้จริงในการใช้ชีวิตให้ไม่สูญเปล่า เพราะเมื่อเราปฏิบัติจริง ทุกขณะลมหายใจย่อมเป็นก้าวที่พาเราใกล้เข้าสู่ความหลุดพ้น ดังนั้นผู้ที่เข้าใจว่าความตายไม่ใช่คำตอบ จะไม่ปล่อยเวลาให้สูญเปล่า แต่จะใช้ชีวิตอย่างรู้คุณค่าเพื่อแสวงหาความจริงแท้ของธรรม และเพื่อเข้าถึงการดับทุกข์ที่ถาวร และมาถึงตรงนี้ผมอยากจะสรุปส่งท้าย สิ่งที่เราได้เรียนรู้กันมาอีกสักเล็กน้อย เพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นเกี่ยวกับคำถามที่ว่า ตายแล้วจะพ้นทุกข์จริงหรือ เมื่อเราพิจารณาชีวิตอย่างลึกซึ้งจะเห็นได้ว่า ความตายไม่เคยเป็นทางออกของปัญหาความทุกข์เลย ตรงกันข้ามมันเป็นเพียงการเปลี่ยนผ่านจากร่างหนึ่งไปสู่อีกร่างหนึ่ง จากโลกหนึ่งไปสู่อีกโลกหนึ่ง โดยที่เหตุแห่งความทุกข์ยังคงฝังแน่นอยู่ภายในใจ หากตัณหา ความอยาก ความยึดมั่นถือมั่น และความไม่รู้ยังไม่ดับลง ความทุกข์ก็ยังดำเนินต่อไปอย่างไม่รู้จบสิ้น นี่คือความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เราเห็นผ่านอริยสัจสี่ ว่าความทุกข์นั้นมีจริง เหตุแห่งทุกข์มีจริง และหนทางดับทุกข์ก็มีจริงเช่นกัน การเข้าใจเพียงว่าชีวิตเต็มไปด้วยความทุกข์ไม่เพียงพอ เราต้องรู้จักต้นเหตุของมัน และที่สำคัญที่สุดคือการปฏิบัติตามหนทางแห่งมรรค เพื่อให้เกิดการดับทุกข์อย่างแท้จริง หากเราใช้ชีวิตไปโดยหวังพึ่งเพียงความตายเพื่อให้ทุกอย่างสิ้นสุด นั่นเท่ากับว่าเรากำลังปล่อยให้โอกาสอันล้ำค่าของการเกิดมาเป็นมนุษย์สูญเปล่าไป เพราะแท้จริงแล้วชีวิตนี้เองคือโอกาสอันยิ่งใหญ่ในการฝึกฝนสติ สมาธิและปัญญา เพื่อทำให้ใจเราค่อยๆเป็นอิสระจากเครื่องพันธนาการทั้งหลาย ความตายไม่ได้หยุดยั้งวัฏฏะ ความตายไม่ได้ลบล้างบาปบุญหรือความยึดมั่นใดๆ แต่การรู้แจ้งในความจริงและการดับตัณหาเท่านั้น ที่จะทำให้เราหลุดพ้นจากวัฏสงสารได้จริง ดังนั้นทุกลมหายใจที่ยังมีอยู่คือโอกาส ทุกวันเวลาที่ผ่านไปคือสนามแห่งการฝึกตน อย่าปล่อยให้มันไหลไปโดยไม่เกิดประโยชน์ อย่าหวังว่าความตายจะมาแก้ปัญหาให้เรา แต่จงหันมาเผชิญหน้ากับความจริงด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและมีปัญญา ความตายไม่ใช่คำตอบของความทุกข์ แต่เป็นเพียงการเปลี่ยนบทใหม่ของชีวิต หากเรายังไม่ดับเหตุแห่งทุกข์ เราก็ยังต้องเวียนว่ายต่อไป ดังนั้นอย่ารอความตาย จงใช้ชีวิตนี้เพื่อค้นหาความจริง และเดินบนเส้นทางแห่งการพ้นทุกข์ เพราะความพ้นทุกข์เกิดขึ้นได้ในปัจจุบัน ไม่ใช่หลังความตาย สาธุ